อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะมันคือเกียรติของนักสู้ บางคนขาดทุนทีรีบลบแอปทันทีเลย บางคนโดนล้างพอร์ตถึงขั้นสาบานกับกราฟกูจะไม่มาเทรดอีกแล้ว แต่ผ่านไปสองสามวันก็กลับมาเปิดออเดอร์อีกอยู่ดี ความล้มเหลวมันไม่ใช่ความน่าอาย แต่มันคือเหรียญเกียรติยศของคนที่กล้าสู้ เพราะคนที่ไม่เคยล้มเหลว คือคนที่ยังไม่เริ่ม ในสนามเทรดไม่มีใครไม่เคยพลาด แต่สิ่งที่แยกคนแพ้กับนักสู้ออกจากกันคือ นักสู้เขาไม่หนีตอนเขาเจ็บ เขาสู้ เขาเรียนรู้ เขาลุกขึ้น แล้วกลับไปลุยใหม่ด้วยแผนที่แกร่งกว่าเดิมคนน้องแป้งก็เคยเป็นค่ะ เวลาขาดทุนอู้อยากเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเลย แต่พอใจเย็นลงก็เริ่มมองเห็นเลยว่า ทุกครั้งที่พลาดมันมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ ตลาดไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่มาทดสอบเราว่าเรากล้าพอที่จะเรียนรู้ไหม อย่ากลัวการล้ม เพราะนักสู้ทุกคนล้มก่อนถึงจะยืนได้มั่น ถ้าวันนี้คุณล้มเพราะการเทรด จงยิ้มไว้เลย เพราะคุณกำลังเดินบนเส้นทางของนักรบจริงๆ ล้มได้แต่อย่าหยุดลุกค่ะ